สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เช้าเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้าครับ หาอยู่หากิน มันขึ้นมากอะแม่นหาอยู่หากินแล้วครับ ทางทุ่งทางท่าไปละ บ้านมาใส่ตุ่มให้พี่น้อง ใส่ทั้งตุ่มใส่ทั้งหนูครับ ยามตุ่มแล้วพาพี่น้องไปยามหนู บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อากาศก็ต้องดีครับ ก็บ่หนาวเกินประมาณ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าวแล้วครับ ผู้เกี่ยวแล้วก็มี ผู้บ่ทันเกี่ยวก็มี แล้วไปแล้ว 50-60% แล้วล่ะพี่น้อง ไปยามตุ่มกันครับ ลองเบิ่ง มื้อนี้มันแต่เช้าพี่น้อง เพราะว่าสวยมากสิ พาพี่น้องไปยามหนูครับ ยามตุ่มซะก่อน ใส่ปลาเข็งน้อยว่านพี่น้อง เพิ่นปล่อยน้ำมาทับ ทับแล้วมันไหลออกอีกพี่น้อง เลยได้มาเปล่งอีกครับ พอมันถอนก็เลยมาใส่ลองเบิ่งครับ ใส่ถิ่มไว้ ติดแถบที่พุ่น ของนกมาเก็บกินพี่น้องเอ้ย ว่านครับ นะ นกก็เก็บกินพ่อนก ถืกตัวหนึ่ง ถืกสองพี่น้อง สองตัวเลยครับ เยี่ยม สองตัวครับ นี่ละหากินครับพี่น้อง ว่าแต่หาได้กินโลดพี่น้องเอ้ยครับ คันบ่หาจั่งบ่ได้กินครับ กินก็ได้กินหน่อยล่ะพี่น้อง กินก็กินบ่อิ่มบ่เต็มครับ คันได้มอบหาก็ได้กินอิ่มกินเต็มพี่น้อง สอง ตัวใหญ่ครับ ตัวพอดีๆ ล่ะ ไปเบิ่งอีก ต่อไปอีกครับ ข้างล่างหมดแล้วพี่น้องมันเนี่ย ถิ่มไว้นี่ ถิ่มไม้ยังมาเอา นี่แหละบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เป็นจั่งซี้แหละครับ มั่วๆ เมี่ยๆ ไปทั่วทิศทั่วแดนนั่นล่ะครับ หมอกแน่ มื้อนี้บ่ลมพี่น้อง มันเลยมีหมอกครับ อากาศกำลังดี วานนี่เพิ่นเกี่ยวข้าวไปก่อนพี่น้องเอ้ยครับ พอดีทางเทิงเปียงลงมา ปล่อยน้ำลงมา ผัดปล่อยออกมาหม่องเพิ่นเกี่ยวแล้วครับ หัวลงมาใส่ของผมพี่น้อง เต็มพอลอยอีก บ้านสิบกหมดก็บ่บกหมด บ่แห้งครับ เมื่อวานนี้มาเปียงอีก มาปล่อยอีกครับ ปล่อยมันนี่ก็ใส่ผ้าแล้วไว้บันทึก ปลาเข็งน้อยว่านพี่น้อง ได้หลายครับ มันเซาไหลเราก็เลยเอาตุ่มมันใส่ไว้พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ ปาดกับเดือน 5 เดือน 6 พี่น้องเอ้ย น้ำไหนาครับ พูด ปาดฝนย่ำ ปาดย่ำฝนตกไหมอะล่ะ เต็มตรงเต็มท่าคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> เฮ้ยครับ ผลดี ปีนี้ละ ปีได้ผลดีครับ เบิ่งหลังนั้นกันมัน มีแนวถือสำบ่ สามพี่น้อง สามตัวเลยครับวันเนี้ย มื้อนี้หมานมาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ตัวใหญ่หรอกครับ ดูความงามพอเท่าหรอก ไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวพาพี่เองมากัน ไปเบิ่งทางเทิงนำกันหมดที่เนี่ย รอทางมันครับ ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยครับ บ้านเป็นหูบ ลิ้นหมอยแหมแหมมาครับ วันนี้จังได๋บุครับ อากาศแบบนี้สงสัยกันล่ะครับ พวกนี้ อากาศก็ต้องดีครับ สุดยอดเลยพี่น้อง เอ้ย ไปเบิ่งตุ่มกันครับ ได้ไปซื้อได้ตำละ โอ้ย ถืกปูพี่น้อง อันนี้บ่เข้าท่าเลยครับ ถืกปูแหล่ตัวหนึ่งครับ ไปเบิ่งสองหลังทางเทิงเหมือนพี่น้องที่นี่ อยู่สามหลังครับ ลุ้นนำกัน นี่แหละคือยังวิถีชีวิตของคนอีสาน หาอยู่หากินครับ ดำรงชีวิตไปครับ แบบง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องยากครับ หาอยู่หากินแบบบ้านเฮานี่แหละครับ ได้ก็กิน บ่ได้ก็กินคือเก่าครับ แต่ว่ากินน้อยลง ได้หลายก็ได้หลาย เมื่อได้น้อยก็ได้น้อยครับ ใส่กบ ใส่ตุ่ม ลงทงลงท่าก็เป็นปูเป็นปลาพี่น้อง พวกของเราก็เป็นเห็ดเป็นหาวแหละครับ สิล่ะ อีสานมันเฮาบ่อึดแนวกินพี่น้อง ว่าแต่หาครับ เบิ่งหลังนี้มันกันอีกพี่น้อง คือบ่ นี่ถืกซ้ำบ่ โอ้ย หลังนี้ก็บ่ถืกครับ ปลาเข็งน้อยแต่หลายก็เห็นสองตัวนึงพี่น้อง แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย คือเป็นจั่งซี้ครับ สงสัยเลยเด้บัดเนี่ย เบิ่งหลังผุ้นกันครับ ไปเบิ่งหลังนี้กันพี่น้อง คือบ่ โอ้ย เขียดเต้นจักจักจักอยู่ครับ เข้าแต่บ่หลังนี้ก็เด้อ โอ้ย หน้าคดีตาคน บ่ถืกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ถืกแต่ปลาเข็งน้อยนะ ปลาเข็งหมู่เก่าล่ะครับ บ่เข้าหลังนี่ สองหลังเราพลาดพี่น้อง เดี๋ยวหลังสุดท้ายครับ ลุ้นกัน น้ำ บ่ถืกจ้อย เอาล่าง ออกหมดจ้อยพี่น้อง ลุ้นหลังสุดท้ายเหมือนกันครับ อยู่ในสา พี่น้องครับ ไปลุ้นหลังสุดท้ายเหมือนกัน ใส่ไว้ในสาพี่น้อง แต่ว่าใส่มาแล้วบ่เคยพลาดจักเทื่อ มาเบิ่งมื้อนี้มันเป็นไง พลาดบ่พลาด เดี๋ยวสุดท้ายกันในตัวบักใหญ่ครับ ลุ้นหลังสุดท้ายเหมือนกันครับ สิระทึกใจบ่ ลุ้นพี่น้องลุ้น โอ้ยพี่น้อง มุดปูดลงก็มีครับ กบนี่มันสิมาเรื่อยเด้อพี่น้องนะ ถืกหยังกันบ่ โอ้ย บ่ถืกจ้อยพี่น้อง นี่ ถือว่ามันบ่เข้าพี่น้องมื้อนี้ครับ ถืกแต่ปลาเข็งหมู่เก่าอีกแล้วครับ เห็นมาสี่ห้าตัวนี่ก็ถือว่าไคอยู่พี่น้อง บ่ขาดแรงขาดง่ายครับ สี่ตัวห้าตัวแล้วครับ ตัวกบนะพี่น้อง เฮ้ย ครับ พอออมไม่ดีแหละพี่น้องครับ เอาได้ส่ำนี้เอาเนาะพี่น้องเนาะครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่หมานครับ ถืกสามหลังครับ ได้สี่ห้าตัวครับ ไป มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปยามบ่วงหนูพี่น้องครับ ยามกบดอย ยามบ่วงหนูครับ ไปลุ้นกันครับ ครับ นี่ก็ฝากพี่น้องกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังแรงใจครับ เอา มื้อสอบพอไหมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมื้อนี้ก็สวัสดีครับ